คู่มือ อุภัยพากยปริวัตน์ แปลไทยเป็นมคธ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึงข้อหนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พระพุทธเจ้าบังเกิด ขึ้นแล้วในโลก พุทโธ โลเกอุปปันโน ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสอง ธรรม ตั้งอยู่แล้วในสันดานของสัตบุรุษทั้งหลาย ธัมโม สัปปุริสานังสันตาเน ทิโต ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสาม พระผู้มีพระภาค ถึงแล้ว ซึ่งกรุงราชคฤห์ โดยลำดับ ภควา อนุปุเพนะ ราชคหังปัตโต ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ฤาษีทั้งหลายอยู่แล้วในสวนแห่งพระราชา อิสโย รัญโย อุยยาเน วุฒา ข้อหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอกบัวเขียวเกิดแล้วในน้ำ นีลังอุปลังอุทะเก ชาตัง ข้อหนึ่งร้อยสามสิบหก กิ่งไม้แห้ง ตกแล้วจากต้นไม้ สุขาสาขาลุกขาปฏิตา ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด พระราชาออกแล้วจากเมืองด้วยบริวารใหญ่ ราชามหันเตนะ ปะริวาเรนะนัคคลา นิขันโต ข้อหนึ่งร้อยสามสิบแปด ช้างดุ หลีกออกแล้วจากฝูง จันโทหัตถี ยูถาวูปกัตโถ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ขุนนางไปแล้ว ในแม่น้ำด้วยเรือ อมัจโจนาวายะนะทิยังคโต ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบ พราหมณ์ทั้งหลายเข้าไปแล้วสู่เมืองเพื่ออันขอ พราหมณา นะครังภิกขายะปวิฏฐา ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไฟ ตั้งขึ้นแล้วแต่หลังคาแห่งเรือน อัคคิ เคหัสสะ ชะธนา อุทิโต ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หญิง ทั้งหลายไปแล้วเพื่ออันเล่นในแม่น้ำ อิทธิโยนะทิยังกีลายะคตา ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสาม จีวรทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วแก่สงฆ์ จีวรานิ สังคัสสะ อุปปันนานิ ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จีวร ของสามเณร หายแล้ว สามเณรสะจีวรังนัตถัง ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลูกหญิงของเศรษฐีตายแล้ว เศรษฐิโนทีตามะตา ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบหก ต้นไม้ทั้งหลายงอกขึ้นแล้วในสวนแห่งพระราชา รุกขา รัญโย อุยยาเน ลุนหา ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นางสาวน้อยไปแล้วสู่ตระกูลแห่งผัว กัญญาปะติโนกุลังคตา ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ภิกษุทั้งหลายนั่งแล้ว ในวิหารใหญ่ ภิกขุมหันเต วิหาเรนิสินนา ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน นอนแล้วในศาลา สูงใกล้บ้าน นะโรคาเม อุจจายะ ศาลายะนิปันโน ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบ พระจันทร์ ขึ้นไปแล้วในฟ้า ในกลางคืน จันโท รัตติยังนะเพ อุคโต สำหรับคำเฉลย ขอจบไว้แต่เพียง เท่านี้ สวัสดีครับ